ครับวันนี้ฝนตกหนักมากครับ วันฉัตรมงคลนะครับวันนี้ โอ้โห สายกอกระชาเป็นคลองเล็กๆเลยครับตอนนี้ ดูครับเหมือนแข่งเรือหางยาวครับรถก็วิ่งไม่ได้เบาเลยนะครับร้านของร้านค้าอยู่ข้างๆ ตอนนี้น้ำกระจายเลยนะครับผม แม่เหมือนแข่งเรือหางยาวเลยนะดู น้ำบานมาแต่ไกลใช่ เห็นไหม โอ้โห มาเต็มเลย ครับท่วมมาเลยครับสายกอชาวันนี้ครับ โอ้ดูครับวิ่งน้ำบานมาเลยครับ สุดยอดครับ เหมือนแข่งเรือหางยาวครับตอนนี้มาแล้วครับ คันสีบอลเงินบอลทองแต่วิ่งนำมาแล้วครับคันสีดำวิ่งตามมาครับโอ้โหวิ่งแข่งกันโอ้โหสนุกสนานเลยครับดูครับโอ้โหน้ำบานกระจายเลยครับตอนนี้คันสีบอลเงินกำลังนำอยู่นะครับ สีดำวิ่งตามครับโอ้โห น้ำบานเลยครับ นะครับคันสีดำรีบครับรีบรีบรีบจำรีบจำรีบจำแซงแล้วครับจะแซงแล้วครับจะแซงแล้วครับจะแซงแล้วครับโอ้โหแซงจะแซงสีบอลเงินแล้วครับโอ้โหแซงไม่ได้ครับสีบอลเงินปิดลายไว้นะครับ ครับมีทั้ง รถเล็กรถใหญ่ครับตอนนี้จราจรคับคั่งตอนช่วงฝนตกนะครับผม มาแล้วครับตอนนี้รถตู้มาแล้วครับ ครับนานๆนะครับที่กอยชาจะได้ดูนะครับมีเรือแข่งกันบนถนนนะครับผมรถแข่งกันบนถนนนะครับน้ำกระจายมาแล้วครับ มอเตอร์ไซค์น่าสงสารมากเลยครับผมอยู่คันเล็กๆวิ่งไกลๆนู่น มาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับโอ้โหนี่เหมือนเจ็ตสกีนะครับเปรียบมอเตอร์ไซค์เป็นเจ็ตสกีนะครับ รถยนต์เป็นเรือนะครับเรือหางยาวเนาะ ครับผม มาแล้วครับเจ็ตสกีวิ่งมาแล้วครับโอ้โห นะครับระวังเครื่องดับนะครับ วิ่งกันใหญ่เลยนะครับ รถระบบไฟฟ้าที่รถเตี้ยๆต่ำๆอันตรายอย่าเพิ่งมาวิ่งนะครับผม มาแล้วครับโอ้โหน้ำบานมาแล้วครับคันสีดำวิ่งมาแล้วครับโอ้โห ตามด้วยเจ็ตสกีครับ โอ้โหกระฉูดได้สูงสูงมากครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ออกมาสำรวจแล้วครับ ของป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับผม รถ ambulance เนาะออก ambulance สำรวจนะครับผม น่าจะมีคนเจ็บคนป่วยด้วยหรือเปล่านะครับผม เรื่องปัญหา เพราะว่าฝนตกหนักมากครับตอนนี้ตกหนักประมาณ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงครึ่งกับ2 ชั่วโมงนะครับตกหนักแบบนี้ตลอดเลยนะครับ น้ำก็เกิดการระบายไม่ทันนะครับผม โอ้โหจะมาดูคลอง ผ่ากลางหมู่บ้านครับผมคลองผ่ากลางหมู่บ้านหรือว่า สายถนนน้ำท่วมนะครับผม นี่ก็แรงมากครับ ตอนนี้จากไม่จมฟุตบาทจมฟุตบาทแล้วนะครับจมฟุตบาทแล้วนะครับตอนนี้ฟุตบาทจมสนิทเลยนะครับตอนนี้ เขาบอกว่า Rayong จันทร์จะเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมแล้วก็โคราชจะเป็นเมืองชายฝั่งนะครับ น่าจะจริงจะตกติดต่อแบบนี้สัก10 วันนะครับคงจะท่วมหมดเลยนะครับผม ท่วมถึงหลังคาบ้านเลยนะครับโดยถ้าน้ำระบายไม่ทันโดยมีน้ำทะเลหนุนด้วยนะครับ นะครับผม ทรัพยากรเอาไว้นะครับผม เริ่มนะครับมีการจราจรคับคั่งเลยครับ ต้องชะลอกันด้วยครับอย่าพุ่งมาชนกันตอนนี้นะ ชนตอนนี้เราประกันเคลมยากด้วยนะครับผม ไม่รู้จะพ่นลูกศรยังไงพ่นรถยังไงที่ประสบอุบัติเหตุแล้วชน ทางนั้นวิ่งมายังไงนะครับพ่นสีสเปรย์ไม่ติดด้วยนะครับ ชะลอหน่อยนะครับชะลอหน่อยครับ โอ้โหน้ำบานเลยครับน้ำบานเลยครับผมครับ โดยวันนี้โมโนโม Rayong ออกมาถ่ายยืนถ่ายหน้าบ้านกันเลยนะครับผมถือว่าโอ้โหสุดยอดเลย แข่งเรือหางยาวนะครับแข่ง ในคลองครับผมต่างคันต่างเร่งนะครับกลัวถ้าเบาแล้วเครื่องจะดับนะครับผม แต่ท่านใดที่สัญจรมานะครับ ก็ ปิดแอร์เนาะปิดแอร์แล้วก็ขับมานะครับเพราะแอร์บางครั้งรถเก๋งทาง รถเก๋งนะครับโดยจะมีแอร์ติดตั้งอยู่ด้านล่างเนาะ อาจจะทำให้กล่องแอร์เสียได้นะครับผม ตอนนี้เยอะเลยครับตกหนักไม่มีทีท่าว่าจะหยุดดูท้องฟ้าด้วยครับ ว่าฉ่ำเลยนะครับยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โมโนโม Rayong ด้วยครับฝากกดติดตามด้วยนะครับยอดกำลังขึ้นแล้วนะครับกดติดตามกันหน่อยนะครับผมจะได้ เป็นกำลังใจให้โมโนโม Rayong ด้วยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับการผลิต วิดีโอแบบเรียวๆแบบไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับแต่ว่าใช้เทคนิคในการถ่ายทำที่ต้อง เป็นชาวบ้านนะครับภาษาชาวบ้านครับตอนนี้โอ้มาแล้วครับ น้ำบานเจ็ตสกีวิ่งตามมาแล้ว ตามด้วยเรือหางยาวรถหางยาวครับผม คนไปทำงานนะครับต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็เปียกกันหมดนะครับ โอ้โห ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับเพราะว่าฟ้ายังฉ่ำอยู่เลยครับดูฟ้านะครับ โอ้โหฟ้ายังฉ่ำอยู่เลยนะครับผม ออดี้วิ่งนำมาออดี้วิ่งนำมาเจ็ตสกีแซงเจ็ตสกีแซงได้ไหมแซงได้แล้วนะครับแซงไปแล้วนะครับโอ้โห ออดี้วิ่งตามไปช้าๆวิ่งตามไปช้าๆนะครับผม ขาดร้อยครับโอ้เจ็ตสกีนำไปแล้วครับผม ยังไงก็มาดูบรรยากาศเรียวๆกันครับผม อยู่ตามภาพนะครับเป็นระลอกคลื่นเข้าตามบ้านเรือนนะครับผม พอรถบางครั้งไม่กล้าที่จะชะลอมากมากมากนะครับผมเพราะว่าเขากลัวจะรถดับนะครับผม เครื่องจะดับแล้วก็ไปไหนไม่รอดเนาะ ระวังกันด้วยครับสัญจรระวังกันด้วยนะครับเกิดอุบัติเหตุมา ยิ่งยากใหญ่เลยนะครับยิ่งติดขัดแน่นะครับตอนนี้ แจ้งเตือนนะครับสายเกาะชานะครับ สายกลางทุ่งนะครับอย่าเพิ่งเข้ามานะครับผมเนื่องจากน้ำทะเลหนุนด้วยก็น้ำในคลองระบายไม่ทันนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งฝนติดต่อตกติดต่อกันนานด้วยนะครับผมเกิด น้ำท่วมนะครับผม ถามว่ารถเล็กสามารถไปได้ครับ แต่ ต้องระวังระวังเรื่องการเปิดปิดแอร์ด้วยเนาะเพราะว่าบางครั้งแอร์ของรถเก๋งที่อยู่ต่ำเนาะ ยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ช่องโมโนโม Rayong ด้วยนะครับผม ครับผมกดกระดิ่งดังกริ๊งๆนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆเป็นเรียวๆเป็นชาวบ้านแบบนี้นะครับหาดูหาชมกันนะครับผม ก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปครับผมตอนนี้ถือว่าสถานการณ์กำลัง เข้าสู่ภาวะนะครับภาวะ ที่ว่าน้ำระบายไม่ทันนะครับผม โดยโมโนโม Rayong ครับ